สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2025 ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้ ว่ามีทีมไหนและลีกไหนลงสนามกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก อุรุวะเรดไดมอนด์แพ้มอนเตเรย์0-4 อินเตอร์มิลานชนะลิเวอร์เพลต2-0 วีนัสแพ้อัลไอ1-2 และยูเวนตุสแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้2-5 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม E อันดับ 1 อินเตอร์มิลาน 3 นัด 7 แต้ม 2 มอนเทเรย์ 3 นัด 5 แต้ม 3 ลิเวอร์เพลต 3 นัด 4 แต้ม และ 4 อุรุวะเรดไดมอนด์ 3 นัดไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม G กันบ้างนะครับ อันดับ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 3 นัด 9 แต้ม 2 ยูเวนตุส 3 นัด 6 แต้ม 3 อัลไอ 3 นัด 3 แต้ม และ 4 วีนัส 3 นัดไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอล ยู-19 ชิงแชมป์ยุโรปรอบชิงชนะเลิศ สเปนแพ้เนเธอร์แลนด์ 0-1 ทำให้ทางด้านเนเธอร์แลนด์นั้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองนะครับ มาดูโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้ ก็จะมีในส่วนของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ลงสนามอยู่ 2 คู่ อันฮิลาจะพบกับปาซูก้า คู่นี้จะเตะเวลา 8 โมงเช้า และอีกคู่หนึ่งคือเรดบูลซาวบวกจะพบกับเรอัลมาดริด คู่นี้ก็จะเตะเวลาเดียวกันเวลา 8 โมงเช้า ในส่วนของไวท์เค้าลีกาฟินแลนด์มีลงสนาม 2 คู่ กานิตันจะพบกับอินเตอร์ตูคู คู่นี้จะเตะเวลา 4 ทุ่ม และอีกคู่หนึ่งคือคูพีเอสพบ SJK คู่นี้จะลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ มาปิดท้ายด้วยกระชับมิตรสโมสร วันนี้ก็มีลงสนามหลายคู่นะครับ แต่ว่าคู่ที่น่าสนใจนะครับมีอยู่ 4 คู่ สโลวานลิสเบเลตนะครับจะพบกับทางด้านของชาลูดิมนะครับ คู่นี้เตะเวลา 4 โมงเย็น โอบีโอเดนเซ่พบซอนเดอร์ยีเคคู่นี้เตะเวลา 5 โมงเย็น เซตการเล่นพบกับทางด้านบริสนะครับ ลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรง และนิวคาสเซิลทาวน์จะพบกับพอร์ตเวลนะครับ คู่นี้ลงสนามเวลา 1:30 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ